สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง RoliYouTarot เนาะ วันนี้มากับคลิป Random นะคะ ก็คือเรามองว่าไพ่สิบถ้วยวันนี้มันมีใครที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็แสดงว่าคุณเนี่ยกำลังมีคนคิดถึงคุณอยู่วันนี้นะคะ และเราก็มองว่าหลายๆคนที่ เอ่อ เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะรู้จักกับคนนี้มา สักระยะหนึ่งละ น่าจะแบบมากกว่าหกเดือน หรือว่าบางคนอาจจะเป็นหลักหลายปีแล้ว เช่นอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยวัยอ๊ออย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตั้งแต่สมัยมัธยมต้น มัธยมปลาย หรือบางคนก็แบบรู้จักกันตอนมหาลัย หรือว่าเพิ่งทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ย เพราะว่าช่องของเรามีคนดูหลากหลายวัยเนาะ ก็อยู่ที่วัยอ๊อของแต่ละคนคือวัยไหนนะคะ <laughs> โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ใครคนนั้นเนี่ยเขาคิดถึงคุณแบบไหน แล้วก็เขาเป็นยังไงบ้าง ถ้า ถ้าไพ่พอจะเล่าให้ฟังได้นะคะ แล้วก็วันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอีกไหม นอกจากความคิดถึงที่ส่งมานะคะ โอเค ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องให้กับวิดีโอของเราด้วยนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถที่จะ เอ่อ ไปติดตาม Twitter เราด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีดูดวงส่วนตัวอยู่ที่ Twitter นะคะ สามารถไปติดต่อได้นะคะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องค่ะ เราเนี่ยวาดทีมขาย Theme Line เนาะ วาดขายอยู่ใน ไลน์ Store นะคะ สามารถเข้าไปค้นหาผ่านช่อง Creator ของ Team Shop ได้เลยนะคะ ก็จะเจอกับผลงานของเราเยอะเลย ถ้าชื่นชอบก็สามารถไปอุดหนุนกันได้ โอเค มาเริ่มดูไพ่กันเลยดีกว่า สำหรับคนคนนี้ที่เขากำลังคิดถึงคุณเนาะ เขาเป็นใครคะ เวลาเราอ่านไพ่อะค่ะ เราจะเป็นคนอ่านไพ่ไปเรื่อยๆ ไพ่ออกอะไรมาเราก็อ่านตามนั้นเนาะ แต่หลายๆครั้งเนี่ย เวลาที่เราจะจบไพ่อะค่ะ เราจะสังเกตได้ว่า อ่ะ เนื้อหามันเริ่มวนละ มันเริ่ม เอ๊ะ ออกมาเล่าซ้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้คำตอบว่า อ๋อ เรื่องตรงนี้น่าจะจบแล้วนะ โอเค เปลี่ยนกอง อ่ะ ตรงนี้เปลี่ยนเรื่องได้ละ เปลี่ยนคำถามได้ละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ได้เป็นคนที่สามารถกำหนดได้นะลูกค้าว่าเราจะดูนานสุด สิบ นาทีแล้วก็พออะไรเงี้ย มัน มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นได้ในทุกๆครั้งนะคะ เราจะเป็นคนที่มีทริคประมาณนี้ ก็คือเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าไพ่จะจบอะ เออ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆในแต่ละ Pick a Card หรือ Pick a Deck ที่ผ่านมาของเราเนี่ย มันก็จะมีกองหนึ่งที่ยาวกว่า หรือกองสองที่ยาวกว่า หรือกองหนึ่งที่สั้นกว่าอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างแล้วแต่มากๆว่าเนื้อหาจะออกมาเล่ายังไงนะลูกค้า แต่ส่วนใหญ่ให้ทราบไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่ไพ่ออกมาเล่าให้ฟัง แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณทราบจริง แล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่เขามองว่าลูกค้าทราบแล้วน่าจะมีประโยชน์จริงๆ อืม แต่ว่าส่วนไหนที่ไพ่ไม่ได้เล่า ไม่ได้พูดถึง แสดงว่าเรื่องราวเหล่านั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณไม่ต้องกังวลกับมัน หรือว่าไม่ได้มีอะไรจะเตือนคุณนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าสำหรับใครที่มาดูไพ่ส่วนตัวกับเราเนี่ย แล้วไม่ได้มีไพ่ออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี <laughs> เพราะว่า ทุกคนก็จะได้รับรู้ในส่วนที่โอเคประมาณนี้นะ ไม่ได้จะมีอะไรเตือนเยอะ ก็ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดี แต่ถ้าหากใครเนี่ยไพ่ออกมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่ง pick a card บางกองหรือ pick a deck บางกองเนี่ย แสดงว่ามันมีเนื้อหาบางอย่างที่ก็แอบเสียวเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรนะ ทำไมไพ่ถึงเล่าเยอะจัง มีอะไรเตือนเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังเนาะ จะได้เข้าใจกันนะคะ อ่ะ โอเค คนนี้อะค่ะ เราว่าณปัจจุบันนี้คนนี้นะ เขาน่าจะไม่ได้สบายทางสุขภาพขนาดนั้น เรามองว่าหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่อยู่วัยทำงานแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมาก ฟีลเหมือนกับทั้งกินทั้งออกกำลังกายทั้งใช้ร่างกายในการทำงานคือแบบเต็มที่ไปสุดหมดเลยอะลูกค้า ก็เลยมองว่าคนเนี้ยที่เขากำลังคิดถึงคุณเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเจ็บหลังไปด้วยแล้วก็คิดถึงคุณไปด้วย <laughs> ฟีลแบบว่าโอ้ยปวดหลังจังเลย เอ้ย แต่ว่าคิดถึงเธอด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟีลนั้นนะคะ ส่วนใครที่ยังเป็นวัยเรียนกันเนี่ย เราว่าก็ไปสุดใน ใน ในความวัยแบบแรงเหลืออยู่เนาะ อืม ก็คือแรง แรงยังเหลืออยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับอาจจะฟิตอะ แบบใช้ชีวิตสุดมาก วันๆแง้นไปคณะนี้ แง้นกลับมาคณะตัวเอง หรือว่าเป็นฟีลแบบรับงานเสริมนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้ ถ้าใครแบบทำพาร์ทไทม์อะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้ว่าเขาทำพาร์ทไทม์อะเนาะ เออ เอ๊ะ หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่านี่คือใคร อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดกันต่อละกัน แต่ที่แน่ๆคือเหมือนคนที่เขากำลังคิดถึงคุณตอนเนี้ย เขาใช้ร่างกายค่อนข้างหนักละกัน ไม่ว่าวันนี้เขาอยู่ในวัยไหนนะคะ คนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับค่อนข้างเหงาด้วยสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ในชีวิตเขา เขาอาจจะเป็นคนมีเพื่อนเยอะก็ได้ หรือมีเพื่อนน้อยก็ได้ แต่ว่าเขารู้สึกว่ายังไงซะเขาก็เหงา แล้วความเหงาของเขาเนี่ยมันนำมาสู่ความคิดถึงคุณ มันเหมือนกับไม่ว่าเขาจะถือแก้วมิลค์เชคหรือเขาอาจจะถือแก้วแอลกอฮอล์ค่ะ เขาก็คิดถึงคุณได้ <laughs> นึกออกไหม เออ สมมุติเขาเป็นแบบ เขาเรียกว่าช็อกโกแลตปั่น lover เขาก็ยังนั่งดูดช็อกโกแลตปั่น แล้วก็คิดถึงคุณไปด้วย หรือบางคนอาจจะเป็น feel แบบ โอ้ เป็นแนวแบบ bad bad เลยแบบ เหมือนอยู่แบบสังคมกลางคืนอะไรเงี้ย เออ มันก็จะให้ความรู้สึกที่แบบฉันน่ะต้องออกมาเที่ยวกลางคืน เพราะว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันคิดถึงเธออะไรเงี้ย มันเงียบเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมีแอลกอฮอล์เป็นเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ได้ คือเขาจะค่อนข้างเป็น เป็น feel แบบชอบสร้าง scene ให้ตัวเอง <laughs> เอ่อ เขาคนนี้น่าจะเคย อ่ะ น่าจะเคยเหมือนกับ หนึ่ง บางประเภทเนี่ย ก็คือเคยมีเรื่องทะเลาะกับคนรอบข้างเนี่ย ให้คุณเห็นในอดีตนะคะ เหมือนเช่นเขาทะเลาะกับเพื่อน แล้วคุณก็รู้ว่า อ๋อ เขาเป็นคนทะเลาะกับเพื่อนในวันนั้น อะไรเงี้ย คือเหมือนมันจะมีบางสถานการณ์ที่เหมือนคุณจะจำอะได้ว่าเขาอะคือคนที่เคยทะเลาะกับใครสักคน แล้วคุณเห็นเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะแค่แบบผลักไหล่ หรือว่าต่อยตี หรือตบกัน หรือ ฟีลแบบยังไงก็ได้ถกเถียงก็ได้ค่ะ หรือถ้าในกรณีที่ไม่ใช่ ไม่ใช่การทะเลาะระหว่างเขากับใคร แต่มันอาจจะเป็นทะเลาะระหว่างคุณกับเขาก็ได้ ที่แบบมัน มันค่อนข้างฝังใจคุณเลยก็ได้ อืม คือถ้าในกรณีที่บางคนรู้แล้วว่าเขาคือใครอะนะคะ แล้วคุณเนี่ยไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกับคนอื่น แสดงว่าก็คือการทะเลาะกับคุณกับเขา หรือถ้าคุณเนี่ยเคยเห็นเขาทะเลาะกับคนอื่น แล้วเขาไม่เคยทะเลาะกับคุณ ก็ชัดเจนว่ามันเป็นหน้าไพ่ที่บอกว่าคนคนนี้เขาเคยมีโหมด dark หรือโหมดที่แบบดูแบบ aggressive ให้คุณได้เห็นอะ เออ ว่าแบบ เอ้ย คนนี้เขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีมุมเรียบร้อยอย่างเดียวนะ อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเขาเป็นทรง bad อยู่แล้ว เขาก็จะแบบ เออ bad จริง <laughs> bad แบบ all day all night อย่างเงี้ยค่ะ เออ ให้ได้เห็นนะคะ เอ๊ะ นี่เราดูเรื่อง โฟร์คิง กันอยู่หรือเปล่า เอ่อ ทีนี้เนี่ย ไพ่มันบอกว่าความเป็นเขาอะค่ะ เราว่าคุณน่ะยังจำเขาได้อยู่ คนที่คิดถึงคุณคนนี้นะ แล้วก็ไม่ว่าภาพลักษณ์ของเขาจะเป็นคนยังไงในอดีตสำหรับคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาดีขึ้นเยอะแล้วนะ ตอนเนี้ย เออ งั้นแสดงว่าถ้าเมื่อก่อนเขาเป็นแนวโฟคิงมาก่อน เช่นไม่เคยโกนหนวดมาก่อน <laughs> ไม่ใช่สิ คือถ้าเขาเนี่ยเป็นแนวแบบอาจจะต่อสู้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นนักรบมังกรมาก่อนเนี่ย เขาก็อาจจะละทิ้งดาบ ละทิ้งหอกละ ตอนเนี้ยไม่ ไม่ยุ่งละ กับถ้าเป็นกรณีดูเป็นคนปกติ <laughs> ดูเป็นแบบไม่ใช่นักรบมังกรจะเป็นชาวบ้านอะไรเงี้ย เขาก็อยากจะบอกว่าไออารมณ์ร้ายๆ หรือความ fierce บางอย่างในตัวเขาในอดีต หรือความที่เขาเคยแสดงให้คุณเห็นว่า เอ้ย เขาอารมณ์รุนแรงหรือเปล่า หรือว่าเขาดูโกรธง่าย ดู sensitive ดูเป็นคนแบบฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ได้ง่ายเนี่ย เขาอะดีขึ้นแล้ว เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ ที่เขาได้ ได้ปรับปรุงมันมาในเวอร์ชั่นที่แบบ เออ ตอนเนี้ยเขาโอเคแล้วนะ ในอดีตมันอาจจะเป็นเพราะมันวัยรุ่นด้วย มันแบบมันเลือดร้อนของจริงอะไรเงี้ย ความแบบเหมือนกับ อืม ความไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรมันเยอะกว่าตอนนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นว่าเขารู้ว่าตอนนั้นนะเขาอาจจะหนึ่ง ถ้าเคยเป็น เป็นอะไรอะ ในแนวทางที่คุณได้รับการกระทบจากเรื่องที่เขาทำอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากขอโทษ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในตรงนั้น หรือคุณไม่เคยโดนเขาทำอะไรในการแบบสาดอารมณ์ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รับผลกระทบใน ในตรงที่เขาเคยเป็นแบบเนี้ย เขาก็แค่อยากจะบอกว่า เออ เขาอยากให้คุณมองเขาใหม่นะ อืม แล้วก็ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบค่ะ โดยเฉพาะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณกับเขาเคยมีการพูดคุยกันแบบ deep talk หรือเคยปะทะอารมณ์อะไรกันแล้ว แล้วเหมือนคุณเคยบอกให้เขาว่าแบบ เธอ วันหลังเธอทำการบ้านเองนะ เออ เธออะอย่ามาลอกเพื่อนนะ มันไม่ดีเลยเธออะไรเงี้ย หรือว่า เป็นเรื่องอะไรที่เข้มข้นกว่านี้ก็ได้อะค่ะ คือเหมือนกับเขาจำได้นะ เออ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณไม่ได้ปะทะกัน ไม่ได้มีการถกเถียง ไม่ได้ตีกันอะ เออ แต่ว่ามันคือการที่คุณเคยแนะนำอะไรเขาบางอย่าง เช่นแบบ เธอ เธอรู้ไหม ถ้าเธอไว้เล็บอะ แล้วเธอกัดเล็บอะ มันจะมีเชื้อโรคเข้าปากเธอนะ ก็อาจจะทำให้เขายังจำจนถึงทุกวันนี้ แล้วเขาก็อาจจะเดินมาหาคุณในวันนี้ ถ้าได้เจอกันว่า เธอ เราเล็บสั้นแล้วนะ อย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะ อันนี้เราคือทั้งหมดทั้งมวลที่เราแค่ยกตัวอย่างให้พอนึกภาพออกค่ะว่า ไม่ว่าในอดีตมันจะเคยมีเหตุการณ์อะไรกันมาก่อน ไม่ว่าจะรุนแรงหรือเฉยๆนะ เขายังคงจำคุณได้ แล้วก็คิดถึงคุณ แล้วก็ยังจำคำแนะนำหลายๆคำที่คุณเคยบอกเขาได้ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบ ผิวเผินที่คุณไม่ได้กล้าจะแนะนำเขาได้ขนาดนั้นน่ะ คุณอาจจะเคยพูดกับเขาก็ได้แบบบางอย่างอะ เช่นแบบเธอวันนี้วัน วันลูกเสือนะ ทำไมเธอใส่ชุดนักเรียนมาล่ะ คุณอาจจะพูดแค่นี้แบบเหมือนทักเฉยๆว่าแกใส่ชุดผิดปะเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> คุณอาจจะพูดแค่นี้อะค่ะ แต่เขายังจำได้ว่าประโยคนั้นอะ เออ คุณแบบพูดแบบนี้กับเขาอะไรเงี้ย เขายังจำได้ คนคนนี้เขาเหมือนมีความรู้สึก กับภาพในอดีตตรงเนี้ย เขารู้สึกว่ามันสวยงามสำหรับเขามากเลย แสดงว่าหลายๆคนที่ถ้าเป็นคนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนจริงๆแบบ feel นักเรียนเลยอะค่ะ คือเขาก็ยังคงจำภาพเป็น feel เหมือนแบบ เป็นภาพเก่าๆ เหมือนเราดูหนังสมัยก่อนอะ เออ เป็นหนังแนวๆแบบภาพซีเปีย get ไหม เออ แล้วเขาก็ยังจำว่า เฮ้ย คุณเนี่ยใส่ชุดเนตรนารี ใส่ชุดลูกเสือแล้วเป็นยังไง เฮ้ย คุณแบบดูเป็นคนที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเขายังจำแบบ มันเป็นความโรแมนติก มันเป็นความแบบ พักสมองของเขานะปัจจุบันนี้เหมือนกันนะ ในวันที่เขาแบบได้นึกถึงคุณในอดีตตั้งแต่ที่รู้จักกันมา หรือบางคนที่เป็นวัยอ้อของแต่ละคนต่างกันเนาะ บางคนวัยอ้อของคุณกับเขาอาจจะเป็นวัยที่เริ่มทำงานใหม่ๆก็ได้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นวันที่เขาอาจจะจำได้ว่า อุ๊ย วันนั้นน่ะคุณมานะ เข้าออฟฟิศมาเนี่ย คุณใส่คัทชูมาเลย ทั้งๆที่แบบออฟฟิศก็ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นหรอก แต่แบบคุณแต่งตัวเรียบร้อยมาก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะจำได้อะไรเงี้ยค่ะ คือดูเหมือนคนคนนี้แบบเป็น feel ถ้าเขาแต่งเพลงได้เขาแต่งไปแล้วมั้ง <laughs> เขาดูเหมือนคิดถึงคุณจริงๆนะคะเนี่ย อืม เขามีอะไรอยากจะสื่อสารมากกว่านี้ไหมคะ โอ้ เอ่อ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทั้งคู่ยังมีคอนแทคกันอยู่หรือเปล่า สำหรับใครหลายๆคน เราว่า อาจจะ เห็นกันล่าสุดนานมากแล้วค่ะ เอ่อ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเห็นกันแค่ผ่านโซเชียล ก็คือหมายความว่า ไม่ได้เห็นตัวเป็นๆกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ย อืม เห็นก็แค่เหมือนรูปโปรไฟล์ของคุณ ถ้าแบบเป็น เป็น feel เหมือนไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะนะ ก็อาจจะเห็นได้แค่หน้าโปรไฟล์ เห็นได้แค่รูปเดียวก็คือรูปโปรไฟล์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เขาแบบ โอ้ เห็นคุณแบบดูดีขึ้น ดูโตขึ้น ดูมั่นคง ดูมีรอยยิ้มที่สวยงาม เขาก็ happy แล้วอะ เออ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นเพื่อนกันอยู่ทุกวันนี้สามารถเห็นไลฟ์สไตล์กันได้อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกดีใจนะที่คุณดูเหมือนกับเติบโตมาอย่างดีอะค่ะ อืม แล้วก็ หลายๆคนที่ปัจจุบันแบบเรียนทำงานอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนภูมิใจในตัวเอง หมายถึงตัวคุณอะภูมิใจในตัวเอง เช่น เฮ้ย ตอนนี้ฉันสอบ เรียนต่อปริญญาโทได้นะ คณะนี้มหาลัยนี้ หรือว่า เฮ้ย ตอนนี้ฉันแบบจบที่ฝึกงานตรงนี้แล้วนะ กำลังจะแบบจบปีสี่แล้ว เนี่ยอยากจะไปทำงานบริษัทนี้ หรือว่าอยากไป work and travel ก่อนปีนึง หรืออะไรเงี้ยค่ะ ไอการที่มันจะเป็นอีก step หนึ่งของคุณอะ เขาติดตามอยู่ตลอด ถ้า ถ้าใครที่แบบเป็น public หรือว่าเป็นใครที่เป็นเพื่อนกันอยู่นะ มันก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ เห็นความคิด เห็น status เห็นรูปกันได้ใช่ไหมคะ เห็น story กันได้ เขาก็จะแบบยินดีกับอีกการไปอีก step หนึ่งของคุณ ส่วนใครที่มาดูคลิป random นี้แล้วบอกตัวเองว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ มีอะไรแบบเป็นอีก step หนึ่งอะ หมายความว่าเหมือนคุณก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ เช่นเรียนก็เรียนไปเรื่อยๆ ทำงานก็ยังทำที่เดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะ celebrate เร็วๆนี้ ก็มองได้ว่าเขาก็รู้สึกดีใจนะที่ตัวคุณแบบ ดูเหมือนมีรูปที่แบบ เฮ้ย คุณ happy กับชานมไข่มุกของคุณนะ แล้วคุณก็แฮชแท็กว่า ว้าย สิบเก้าบาทเองเหรอ แก้วใหญ่เท่าแขนเลย อะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าคุณอาจจะโพสต์รูปหมารูปแมว อยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่เขาก็จะรู้สึกว่าแบบว้าคุณแบบดูมีความสุขนะ คุณดู happy คุณดูแบบมีชีวิตที่แบบน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย เอาง่ายๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขามองน่ารักหมด <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นคนที่มาดูคลิปนี้คุณไม่ต้องกดดันตัวเองนะ ว่าตัวเรามีอะไร special มีอะไรที่น่าชื่นชมหรือเปล่า เอาง่ายๆแค่คุณอยู่บ้านอะ ใส่ชุดอยู่บ้านไม่ได้จะทำอะไร ไม่ได้จะเติบโตไปในทิศทางไหน ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมา congratulation อะค่ะ เขาก็มองคุณดี เขาก็ happy กับคุณ แค่คุณแบบยิ้ม แค่คุณมีเรื่องราวแบบ เช่นแบบคุณอาจจะบอกแค่ว่า โอ๊ยโดนประตูบ้านหนีบอะ แค่นี้เขาก็รู้สึกว้าย เออ สนุกจังเลยในการมาอ่านเรื่องราวของคุณ มันอาจจะฟังดูเหมือนแบบเพ้อเจ้อ <laughs> อาจจะดูเหมือน เอ้ย ทำไมคนนี้ดู spoil เราจัง แต่เรามองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างกันไปเนาะ แล้วมันก็ได้แค่ภาวนาหรือว่าได้แค่แบบคิดถึงระยะไกลอะค่ะ แล้วก็หวังว่าภาวนาว่าคุณจะมีความสุข เพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกของเขาเล็กๆน้อยๆตรงนี้ที่บางทีมันอาจจะดูเหมือนญาติผู้ใหญ่เราเกินว่าแบบอุ้ยหลานทำอะไรก็เก่งไปหมด หรือว่าแบบอุ้ยดีไปหมดอะไรเงี้ย อาจจะดูเป็นแนวนั้นก็จริง แต่เรา เราว่า มันพอเข้าใจได้นะที่เขารู้สึกแบบนี้ เพราะว่ามันอาจจะเป็น ความทรงจำล่าสุดที่เขาเคยเจอกับคุณหรือความสัมพันธ์ในอดีตอะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะค่ะ เขายังคงแบบ มองว่าคุณยังสวยงามสำหรับเขาเสมอเป็นเรื่องที่ เขาไม่เคยเสียใจเลยที่ได้เคยรู้จักหรือว่า ยังคิดถึงคุณมาจนถึงปัจจุบันนี้อะค่ะ มันมันดูเป็นอะไรที่ดู real ดูโรแมนติกแบบ real ๆดีนะ ดู สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนเป็นฝันไปหรือเปล่า ดูอาจจะแบบ เพ้อไปไหมอะไรเงี้ย แต่เราว่า ถ้ามันเป็นกรณีที่คุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันมานานจริง ไม่ได้เจอกันเลยเนี่ย เราว่าไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอะ เออ เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนที่ไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้คุยกันเลย มันคงทำได้แค่คิดอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามองว่า เออ มัน มันดูเป็นเรื่องจริงได้นะคะ เข้าใจความรู้สึกเขาได้แล้วกัน อืม เออ เขามองอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าหากว่า เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณมาเป็นตัวเลือกของคุณเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีละกัน ถึงเขาจะมองว่าปัจจุบันเขาเป็นผู้เป็นคนแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่กล้ากลับเข้ามา ให้คุณแบบสนใจเขา หรือกล้ากลับเข้ามาจีบอะ เอาง่ายๆ โอ้ ก็แบบไม่ได้กล้าที่จะกลับเข้ามามีตัวตนขนาดนั้น มาสำคัญตัวขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่า เขาก็ยังคงมองว่าตัวเขาดู ไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับคุณอะ เช่น เขาอาจจะมองว่า โอ้ย เขาแบบยังเรียนไม่ถึงไหนเลย หรือว่า โอ้ย เขายังแบบทำงานไปไม่ถึงไหนเลย อะไรอย่างงี้ก็ได้ คือมันแล้วแต่วัยค่ะ ว่าจะมีการประเมินตัวเองยังไง แต่ที่แน่ๆคือเขาแบบอาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวเองเหมือนในอดีตที่คุณเคยเจอเขาอะ เพราะว่าเรามองว่าคนที่คิดถึงคุณคนเนี้ยในปัจ- ในปัจจุบันกับอดีตเขาอะมันเปลี่ยนเยอะมาก แล้วในอดีตอะคุณอาจจะเคยเห็นเขาในเวอร์ชันที่เขาดู confident มากๆ กับการมีตัวตนอะค่ะ เออ ดูแบบ proud to present ตัวเองสุดๆ แต่ปัจจุบันคือด้วยความโลกความเป็นจริงมันตบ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 เขาให้เขาเนี่ยอยู่กับร่องกับรอยมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับอะไรมากขึ้นเนี่ย เขาก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วในอดีตอะ จริงๆมันไม่ได้แปลว่าเขามั่นใจตัวเองเกินไปนะ แต่แค่ในอดีตของเขามันบางทีมันก็ไปสุดเกิน เขาอาจจะไม่ค่อยได้ประนีประนอม แล้วก็ไม่ได้ถ่อมตัวเท่าไหร่ มันก็เลยอาจจะไปเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันวุ่นวายเกินไปในชีวิตเขาอะค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมัน มันรู้ เขารู้แล้วอะค่ะว่า เออ เขาอาจจะต้องแบบพยายาม balance นะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถกู้คืนความมั่นใจของเขามาได้เท่าไหร่อะค่ะ เขาอาจแสดงว่าคนเนี้ยเขาอาจจะเจอกับปัญหาหรือว่าช่วงรอยต่ออะไรบางอย่างที่ ที่มันเป็นปัญหาสำหรับเขามากๆ จนมันลดทอนความมั่นใจในตัวเขาลงไปเลยอะ อืม ก็เลยทำให้เห็นว่าปัจจุบันเขามองคุณดีมาก แต่ว่าเขาก็ลดทอนตัวเองแทนว่าเขาเนี่ยไม่กล้ามาจีบคุณหรอก ไม่กล้ากลับมาทักคุณหรอก ไม่กล้ากลับมาเป็นเพื่อนคุณหรอกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันดูเหมือนมันคนเป็นคนที่ไม่ได้มีไลฟ์สไตล์เหมือนกัน หรือถ้ามันไม่ได้มองไปในเรื่องของการใช้ชีวิตขนาดนั้นนะ เขาอาจจะมองแค่ว่าคุณน่ะไม่น่าจะสนใจคนอย่างเขาแล้วแหละก็ได้นะคะ เนี่ยมันก็เลยทำให้ เขาก็จะยังไม่ได้มี plan มาปรากฏตัวให้คุณเห็นเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนคนนี้ ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาจะมีความมั่นใจหรือเขาจะกล้ามากพอที่จะกลับเข้ามาเนี่ย เมื่อไหร่ สำหรับหลายๆคนเลยค่ะ ก็คือถ้าคุณเนี่ยยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่เนี่ย สมมุติวันดีคืนดีตัวคุณแบบทักไปหาเขา เช่นสมมุติว่าเขาเนี่ยอาจจะเปิดร้าน ซ่อมมือถืออยู่แถว ห้างแถวบ้านคุณเนี่ย คุณอาจจะแบบมือถือพังแบบตกน้ำแล้วคุณขี้เกียจเข้าศูนย์เนี้ย คุณอาจจะทักไปหาเขาแบบจำได้ว่าคนเนี้ยซ่อมมือถืออยู่ที่ห้างตรงนี้ แบบเปิดร้านใหญ่เลยอะไรเงี้ย คุณอาจจะทักไปหาเขา ซึ่งเขาอาจจะตกใจมากว่า เฮ้ย คุณทักมาหาเขาเนี่ยนะ oh my gosh อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตหรือว่า feel destiny ก็ได้ที่มันทำให้คุณไปทักเขาโดยที่เราไม่ได้มีอีเวนต์ในเรื่องความสัมพันธ์หรือโรแมนติกเลยด้วยซ้ำ แต่เราทักไปด้วยความแบบ เออ เจตนาอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาคุยกันได้สำหรับ คนบางกลุ่มที่เข้ามาดูคลิปนี้ละกัน เราไม่ได้หมายความว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะมือถือเจ๊งทุกคนนะ ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปิดร้านมือถือจริงๆ <laughs> เราแค่ยกตัวอย่างให้นึกภาพออกว่าเหมือนบางทีตัวคุณอะ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าเขาคือใคร หรือพอจะเดาๆได้อะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ตัวคุณนั่นแหละ ที่กลับไปหาเขาเองโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะแบบดึงให้คนคนนี้กลับมาหาเราอะ แต่แค่มันเป็นธุระเป็นอีเวนต์ เป็นบางอย่าง เช่น ถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นเป็นธุระสำคัญ มันอาจจะเป็น feel ที่ว่าเราจำได้ว่าตอนสมัยมหนึ่งอะ ช่วงนั้นเนี่ยมันจะดังเรื่อง เอ็ม พี สาม มาใหม่ เป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม อะค่ะ อันนี้รู้เลยว่าเราอายุเท่าไหร่เนาะ <laughs> แล้วเหมือนกับคุณน่ะจะมีเพื่อนคนนึงที่แบบ โอ๊ย ไอคนเนี้ยนะ มันแบบโหลดเพลงที่มาใหม่ล่าสุดในเว็บอะ ได้เร็วที่สุดในห้องเลย แล้วเหมือนคุณก็จำได้ว่าช่วงที่มีแบบรายการเพลงนู่นนี่นั่น แล้วแบบเพลงใหม่ๆมา คุณต้องติดต่อไปหาเพื่อนคนนี้ แล้วเหมือนปัจจุบันน่ะ คุณอาจจะจำได้ว่านึกถึงขึ้นมาว่า เอ้ย แล้วไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นยังไงบ้างวะ คุณอาจจะเป็นคนทักไปหาเขาเองก็ได้ว่า อ้าว นี่ไง เรายังมี Facebook ยังมี ไอ จี กันอยู่เลย อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่ทักไป แล้วก็อาจจะถ่ายรูปแบบ สมัยก่อนที่เคยเป็นเพื่อนกัน อะไรเงี้ยค่ะ ตอนมหนึ่งเนี่ย เอาไปให้บอก เอ้ย จำได้ไหม รูปนี้ถ่ายตอนไหน อะไรเงี้ย เขาก็อาจจะตกใจว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ๆคุณทักไปหาเขาได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้ คือฟีลแบบทักเล่น ทักแบบไม่ได้ตั้งใจจะทักอะไรเงี้ย แต่ว่า เออ เรานึกถึงเฉยๆ ก็เลยทักไปก็ได้ เออ ไม่ใช่แค่ว่าธุระสำคัญหรือเรื่องงานหรืออะไรก็ได้อะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เป็นคุณเองเนี่ยแหละ ที่อยู่ๆก็ไปทักเขาเองโดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่า อ้าว ไพ่หมายถึงคนนี้เหรอ อย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า มีหลายๆคนแล้วกันที่ตัวคุณจะเป็นคนไปเซอร์ไพรส์เขาเองนะคะ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่กลับมามี contact กันอีกครั้งหนึ่งได้ หรือถ้าใครที่มี contact กันอยู่แล้วก็สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าทำให้มันเป็นปัจจุบันอะความสัมพันธ์นี้ให้ให้มันกลับมาเป็นปัจจุบันกันได้ เช่นเรากลับมาเป็นเพื่อนกันได้ เราสามารถนัดกินข้าวกันได้ เราสามารถที่จะเดินผ่านร้านซ่อมมือถือเขาแล้วก็ทักทายเขาได้ว่า อ้าว ยังไม่ไปกินข้าวเหรอ พักเที่ยงแล้วนะ เขาอาจจะตอบว่า อ๋อ ไม่เป็นไร ให้ลูกน้องไปกินก่อน เดี๋ยวเขานั่งเฝ้าร้านเอง อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่ามีส่วนหนึ่งสำหรับคนที่มาฟังคลิปเนี้ย จะได้เจอกับเหตุการณ์ประมาณนี้ที่จะได้กลับมา เขามีตัวตนในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสำหรับใครหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มีความใกล้ชิดกันได้ หรือว่าไม่ได้มีชีวิตที่มันจะเชื่อมกันได้แบบนี้ ไม่ได้มีโซเชียลที่เราจะเข้าถึงกันได้ ที่เราจะเป็นฝ่ายไปทักหาเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจได้แบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็น บางอย่างในชีวิตหลังจากนี้ได้ในหลักปีหลังจากนี้นะคะ เช่นแบบสองปี สามปี ห้าปีหลังจากนี้ ที่มันจะมีจุดที่คุณอะจะได้สวนกัน เหมือนเป็นวงเวียนแล้วคุณแบบฟีลแบบอยู่ในวงเวียนทั้งคู่อะแล้วก็หันมาอีกที อ้าว อย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนมันจะได้เจอกันนะ มันแบบสักวันหนึ่ง มันคือสถานการณ์ยังไงบ้าง ขอเล่าให้ฟังหน่อย เพราะว่าสำหรับการที่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะวันนี้ แล้วก็เขาอยากให้คุณเจออะไรดีๆในชีวิตอะค่ะ แล้วเขาก็มองว่าในอดีตที่ผ่านมามันสวยงาม ไม่ว่าเราจะเคยเป็นแค่เพื่อนกัน เป็นแฟนเก่ากัน หรือเป็นคนกุ๊กกิ๊กกันมาก่อน เขาก็ยังคงดีใจที่เขาได้รู้จักคุณใช่ไหมคะ ไพ่บอกว่าจริงๆคนนี้เขาเป็นคนมีเซนส์ เซนส์ในแบบที่แบบ เซนส์เลยอะ ไม่ใช่เซนส์ในเรื่องประสบการณ์ แต่ว่ามันเป็นเซนส์ในเชิงความรู้สึกของเขาเองที่ มันมาจากสัญชาตญาณ มันมาจากอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นสัญญาณบอกเขาว่า เขากับคุณจะไม่ใช่ connection ที่หายกันไปตลอดกาลนานเทิน หมายความว่าก่อนที่เราจะไปโลกหน้าค่ะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยจะได้วง เอ้ย จะได้โคจรกลับมาวนเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ strong เพราะว่าถ้าคุณทั้งคู่จะเป็นความสัมพันธ์ที่หายกันไปเลยอะ เขาจะไม่ได้มานั่งคิดถึงคุณแบบนี้อะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณ หลายๆคนก็อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องรอนานเป็นหลักปีก็อาจจะได้มีโอกาสวนๆมาเจอเหตุการณ์ประมาณที่เราเพิ่งสมมติฐานไปตะกี้นะคะ ว่าตัวคุณนี่แหละที่อาจจะเป็นฝ่ายกลับเข้าไปหาเขาเองในชีวิตเขา โดยที่คุณเองก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างสำหรับใครที่มีโอกาสวนมาเจอกันได้นะคะ เช่นสมมุติไปห้างเดียวกัน วนรถมาปรากฏว่าจะจอดรถคันเดียวกันกำลังจะลงมาด่ากันเลยปรากฏอ้าวเป็นแกเองเหรออ่ะไม่ด่าละอะไรเงี้ย <laughs> เออมันอาจจะเป็นอะไรที่มันดูเหมือนเป็นบังเอิญมันดูเหมือนเป็น destiny เป็นอะไร feel feel นี้ค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าคุณทั้งคู่มันมีเรื่องของแบบ soul connection กัน โอเค ทีนี้เนี่ย ไพ่มีอะไรอยากจะเล่าทิ้งท้ายอีกไหมคะ อืม โอเค สำหรับคนคนนี้นะคะ ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เราเชื่อว่ามันจะมีวันที่เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามั่นคงทางจิตใจแล้วก็มั่นใจในตัวเอง ในไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์ความสามารถหรือว่า ทางด้านอะไรของเขาก็ได้ที่เขาจะกลับมามั่นใจมากขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาแบบสมบูรณ์แล้วเขาพร้อมแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราเชื่อว่าถ้าวันนั้นมาถึง แล้วคุณเนี่ยยังดูเหมือนกับ ยัง เช่นยังโสดอย่างเงี้ย เออ ก็ยังเหมือนเปิดรับเขาได้ เราว่าเขาน่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาก็อยากที่จะกลับเข้ามาให้คุณได้เห็นว่าเขาเป็นคนใหม่แล้วจริงๆนะ เหมือนอย่างที่เราได้พูดไปตะกี้ว่า เออ เขาแบบอยากให้คุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเนาะ เขาอยากจะมาบอกว่าวันนี้เขาเป็นคนที่ดีให้กับคุณได้แล้ว หากว่าในอดีตเป็นแฟนเก่ากัน แล้วถ้ามันจบกันแบบไปอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะจบดีไม่ดีอะนะคะ เขาก็อยากจะบอกว่าเขากลับมาเป็นคนใหม่ที่เป็นคนปัจจุบัน เป็นคนที่ดีให้กับคุณได้แล้ว หรือว่าเขาสามารถเป็นที่พึ่งพาให้คุณได้แล้ว ถ้าหากในอดีตรู้สึกว่าพึ่งพากันและกันไม่ได้ ส่วนใครที่เคยเป็นแค่คนคุยกันมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้คบกัน หรือแค่กุ๊กกิ๊กกันเนี่ย เราก็มองว่าคนเนี้ยเขาก็พร้อมละที่เขาจะพาคุณไป กับเขาอะ เออ แบบเหมือนมองว่าอยากมีอนาคตด้วยกันอะ เออ อยากไปต่อด้วยกันนะคะ เขาอยากมีคอมมิตเมนต์กับคุณ เขายังไงก็แบบ ยังไงก็อยากเป็นคุณ ยังอยากให้เป็นคุณอะที่เป็นแฟนเขานะคะ โอเค เขาน่าจะเป็นฝ่ายกลับเข้ามาใช่ไหมในวันที่เขาพร้อมเนาะ อืม อีกสองใบค่ะ โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ด้วยความที่หน้าไพ่พวก Soul Connection มันขึ้นเนาะ ส่งผลให้มันมี Destiny อะไรต่อกันด้วย มันก็ชัดเจนว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ การรอคอยของคุณอะ คุณอาจจะกำลังรอคอยเขาเหมือนกันก็ได้ คุณถึงได้กดเข้ามาฟังคลิปนี้ อืม คลิปนี้ถึงได้ไปสะกิดเรียกคุณมานะคะ ให้มาฟังคลิปนี้เนาะ อืม มันเหมือนต่างคนต่างคิดถึงกัน เขาอะคิดถึงคุณปกติ แต่ตัวคุณอะอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเขาหรอก เพราะไม่รู้ว่าเป็นเขา แต่ว่าไพ่คลิปนี้ค่ะ กลับเป็นตัวมาบอกคุณว่าคุณได้ฟังเนี่ย มันคือเรื่องราวของคนที่อาจจะ เป็นเนื้อคู่ที่ได้เป็นคู่ชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เพราะเราอยากจะให้ข้อมูลไว้นิดนึงว่าสำหรับ soulmate หรือว่า soul connection หลายๆคนเนี่ย อาจจะ เข้ามาเป็น soulmate ในชีวิตเราก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคู่ชีวิตเราทุกคนอะนะ อืม แต่ว่าสำหรับคนนี้มันมีหน้าไพ่ soul connection มีหน้าไพ่ soulmate ขึ้นมาใช่ไหมคะ มันก็มีหน้าไพ่ของความเป็นจริงขึ้นมาด้วยในเชิงคู่ชีวิตที่แบบใช้ชีวิตด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าอะไรเงี้ย ก็มีขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ก็เลยมองว่า เฮ้ย หรือว่าคนนี้เป็นคู่ที่ทั้งเป็น soul connection ด้วย แล้วก็เป็นคนที่จะอยู่กินกันไปด้วยกันได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย เออ ก็เลยมองว่า สำหรับคนที่มาฟังคลิปนี้อ่ะ คุณอาจจะมาฟังเรื่องราวเนื้อคู่ของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีการ กลับวนมาเจอกันอีกนะคะ จะได้สานสัมพันธ์ต่อกันอีก แล้วก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันไปได้เลยก็ได้นะคะสำหรับหลายๆคนที่มาฟังคลิปนี้นะ โอเค หวังว่าวันนี้หน้าไพ่จะสามารถเป็นพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้ให้กับคุณได้นะคะ ก็หวังว่าลูกค้าทุกคนจะชอบนะคะ ใครอยากดูไพ่ส่วนตัวกับเราก็สามารถทักไปที่ Twitter ของเราได้นะคะ เรารับดูไพ่ช่องทาง Twitter ช่องทางเดียวเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจสนับสนุนเราก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็สามารถติดตามช่องเราไว้ได้ ยังไงเราฝากด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเราเนี่ยวาด Theme Line ขายอยู่ในช่องทาง ไลน์ Store เนาะ ก็สามารถเข้าไปที่ Team Shop แล้วก็เข้าไปในหัวข้อ Creator ได้เลยนะคะ ก็จะมีผลงานของเราอยู่เนาะ ก็ search ชื่อตามนี้ได้เลยนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้ผลิตผลงานมาเยอะ เพราะว่าอาจจะด้วยข้อจำกัดในเรื่องเวลาที่เราทำงานหลายอย่าง ก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้มีเวลาวาดรูปหรือทำ Theme Line แบบเยอะเป็นสิบ สิบอันขนาดนั้น แต่ว่าก็จะพยายามทยอยมาลงเรื่อยๆ รวมถึงคลิป YouTube ด้วยเช่นกันค่ะ เราก็จะทยอยอัดคลิปหัวข้อต่างๆมาด้วยนะคะ รวมถึงหัวข้อใหม่นี้ก็คือเป็นหัวข้อ Random เนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป Random กันนะคะ มาดูกันว่าใน episode หน้าของคลิป Random เนี่ยจะเป็นหัวข้ออะไรก็สามารถติดตามไว้ได้นะ โอเค ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ เอ่อ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ